ออฟสแนปรูปให้หน่อย
แม่หรือลูก
ไม่สับไปก่อนสับไปก่อนค่อยๆ
ก็อยากให้เอกถ่ายให้อยาก อ่ะคุณแม่ ช่วงนี้เนาะ เราต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองช่วงนี้ประเทศไทยร้อนแรงซะเหลือเกิน
ค่ะ
ยังไงครับตัวแม่ได้มีการผ่าดวงสำหรับครึ่งปีหลังไหมครับ
จริงๆดวงครึ่งปีหลังเนี่ยของประเทศเราเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศเราอยู่ในราศีเมษนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องปกติแหละที่อาจจะมีความรุนแรงนะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแบบ สถานการณ์ต่างประเทศด้วยแต่ว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีคำว่าดีก่อนก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของ หนังหรือคนบันเทิงเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการ go inter go inter ก็ go inter ไปค่ะนะคะในเรื่องของส่งออกอะไรก็ยังไปได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นในช่วงนี้และมีโอกาสที่จะจบลงโดยเร็วเหมือนกันนะคะไม่ได้ยืดเยื้อนะคะมีโอกาสจะจบแต่ไม่ได้หมายความว่าจะจบถาวรเพียงแต่ว่าก็จะมาเป็นช่วงๆนะคะเป็นช่วงๆก็จะเป็นช่วงศึกนอกศึกในนะคะแต่ว่าแม่เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะก็น่าจะเคลียร์จบค่ะ
เคลียร์จบในที่นี้แต่มันจะเกิดอะไรแบบมีเสียเลือดเสียเนื้อกันไหมครับ
ถ้าเสียเลือดเสียเนื้อไหมเนี่ยแม่ว่าไม่ถึงค่ะไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อค่ะ
สามารถพูดคุยหรือเจรจาตกลงกันได้
เจรจาได้ตกลงกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยแม่ยังเห็นในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะยังเป็นคนเดิมอยู่ค่ะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเบอร์นั้นนะคะ ไม่ได้บอกอยู่ครบเทอมแต่ว่าครึ่งปีหลังนี้ยังอยู่นะคะใช่อาจจะครบก็ได้ไงเนี่ยว่าแต่ว่าเอาครึ่งปีหลังนี้ก่อนว่าอยู่แน่นอนค่ะลูก ยังไม่มีเท่าที่ดูดวงเมืองนะยังไม่มีเกณฑ์ยุบสภาค่ะใช่
แล้วอย่างดวงของท่านนายกเองช่วงนี้ต้องระวังอะไรไหมคะ
จริงๆเนื่องจากว่าด้วยดวงของท่านเนี่ยในช่วงอายุเนาะมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องฝ่าฟันแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะเป็นในส่วนของพอต้องทุกคนแหละพอต้องไปเกี่ยวข้องกับดวงเมืองเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่ดวงดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีทั้งพลังมีทั้งบารมีมีทั้งบริวารที่ดีด้วยนะคะช่วงนี้ท่านก็อาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องของบริวารนะคะแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยประมาณสัก 2-3 เดือนและหลังจากนี้มาก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวเผื่อทุกคนก็จะบอกว่าแบบเป็นขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะจะเป็นคุณพ่อหรือเปล่าที่เห็นไม่ใช่นะคะเป็นบุคคลข้างนอกที่ไม่ใช่ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนค่ะ
แต่ไม่มีการหักหลังอะไรกันใช่ไหมคุณแม่
อันที่ผ่านมาน่าจะหนักแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเท่าที่ดูคือไม่ได้มีการหักหลังกันเพียงแต่ว่าก็จริงๆการเมืองมันก็คือเหมือนบริษัทหนึ่งที่ทำงานร่วมกันมาคนไม่ happy ทำงานร่วมกันก็คือออกไปคนเก่าออกคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเห็นอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามาค่ะ
เรียกว่าเป็นการพูดคุยเจรจายุติอะไรได้ดีในครึ่งปีหลัง
ใช่ค่ะเป็นการเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันนะคะ
แม้ครึ่งปีหลังนี้มันจะมีอะไรทำให้ประชาชนคนไทยชื่นใจบ้างไหมคะ
อันดับแรกเลยคือต้องบอกว่าถ้าถามว่าจะชื่นใจหรือมีอะไรที่มันดีขึ้นไหมแม่คิดว่าในส่วนของช่วงเนี้ยค่ะ2-3 เดือนเนี้ยแม่คิดว่าหลายๆอย่างอาจจะยังซบเซาอยู่บ้างนะคะแต่พอผ่านเข้าสู่ในช่วงปลายสิงหานะคะหรือเข้าสู่กันยาตุลาไปช่วงปลายปีอะค่ะดวงจะเริ่มเปลี่ยนขึ้นเราจะเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามานะคะแล้วก็จะเริ่มมีสินค้าของไทยได้ออกต่างประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะอืม
แม่ค่ะช่วงที่ผ่านมาค่ะวงการบันเทิงเนาะมีข่าวการสูญ
อืม
สูญเสีย
เสียค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ในครึ่งปีหลัง มัน จะยังไงบ้าง
คือในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเราห้ามไม่ได้เนาะแต่ว่าในเรื่องของการสูญเสียเนี่ยถ้าพูดจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูตามพื้นดวงจริงมีโอกาสอยู่แล้วค่ะมีโอกาสที่จะมีสูญเสียอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วงไหนวงการบันเทิงดีๆเนี่ยแบบโกอินเตอร์เยอะๆมีข่าวดวงข่าวดีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะพ่วงในเรื่องของการแบบสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่แม่คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นแบบกระทันหันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะแบบเจ็บป่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบถึงเกณฑ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
มันจะลดลงไหมครับเพราะอย่างเดือนที่แล้วมันก็โหไปหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับเดือนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเล็กน้อย
ใช่ ค่ะ ลดลงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วในปีนี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตเยอะแต่ว่ามันอาจจะไปอยู่ในช่วงเดียวเยอะแต่หลังจากนี้ไปมันก็จะเริ่มเบาขึ้นค่ะ
อย่างเรื่องข่าวช็อกวงการนะคะแม่หลังจากนี้จะมีอะไรช็อกอีกไหมคะแบบตอนนี้ดาราแบบออกมาโดนออกมาแฉเยอะมากเลยอะ
จริงๆเรื่องแฉเนี่ย เมื่อปีที่แล้วแม่พูดไปแล้วในเรื่องของนักแสดงเขาเรียกอะไรเหมือนเจนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเป็นพวกซีรีส์วายอะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสที่จะโดนแฉหรือแบบมีข้อมูลที่จะสร้างให้เกิดความเสื่อมเสียนะคะซึ่งจริงๆแล้วในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะความร้อนแรงของวงการบันเทิงเนี่ยในเรื่องของการแต่งงานของการแบบ ขอแต่งงานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเยอะมีดาราที่จะมีลูกก็มีเยอะแต่เตียงหักก็มีเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่จะช็อกหน่อยเนี่ยแม่ก็คิดว่าในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยในช่วงปลายปีโดยเฉพาะช่วงกันยาตุลาเนี่ยจะมีตัวท็อปที่อาจจะมีในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนในเรื่องของพวกคดีโกงกันอะไรเงี้ยค่ะยังจะมีอยู่ดังนั้นใครที่จะเซ็นสัญญาหรือแบบมีการทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยแม่คิดว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าในช่วงปลายปีนี้จะร้อนแรงในเรื่องของพวกคดีความค่อนข้างเยอะแล้วก็บางคนที่แบบ พัวพันในเรื่องของคดีที่มีออกมาแล้วอะไรเงี้ยอาจจะต้องวนกลับเข้าไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจจะมีวนกลับเข้าไปอีกดังนั้นก็คืออาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงดังนั้นเนี่ยแม่ก็ฝากทุกคนว่าอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องแบบนอกจากมีสติแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังตัวมากๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแบบว่าโซเชียลก็อาจจะต้องใช้ให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ค่ะอย่างกรณีที่เมื่อกี้แม่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคู่รักเตียงหักอย่างกรณีเนี้ยค่ะมันจะช็อกวงการเลยไหมคะแบบเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์
เป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์ค่ะเป็นคู่ที่เซอร์ไพรส์แล้วก็บางคู่เป็นคนที่ เลิกกันแล้วแล้วก็ยังคบกันในวงการหมายถึงว่ามีบุคคลที่3เป็นคนในวงการอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าไม่ได้เป็นคนนอกวงการนะคะเป็นอยู่ในวงการอะไรเงี้ยมีโอกาสแล้วมีโอกาสที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีด้วยแต่เขาอาจจะไม่ได้คบซ้อนไงแต่หมายถึงว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบว่าเลิกกับคนนี้แล้วมีคนนี้แต่จริงๆเขาจะเลิกกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นแต่ว่ามีค่ะแล้วก็มีเตียงหักเป็นคู่รักแบบ top top อะไรอย่างเงี้ยค่ะปลายปีนี้จะเป็นในเรื่องของตัว top เป็นหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัว top แต่ละ gen อะไรเงี้ยแม่ก็คิดว่าอยู่ในช่วงที่เป็นแบบ gen แม่ gen Y ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคู่จิ้นที่อาจจะแบบว่าแตกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงปลายปีนี้จะมีคู่จิ้นที่จะแตกคอแต่จริงๆแม่คิดว่าน่าจะเริ่มแล้วเป็นชายชายนะคะที่อาจจะเกิดการแตกคอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือแม่เน้นเลยว่าเป็นชายชาย
เป็นชายชายค่ะหญิงหญิงมีบ้างแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบหยุมหัวอะไรเบอร์นั้นนะคะแต่ว่าชายชายเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบคู่จิ้นเราไม่ร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีค่ะแบบคนละเวไปเลยอะไรเงี้ยมีค่ะ มีค่ะมีค่ะใช่แต่ว่าก็แม่ก็คิดว่าน่าจะโอเค ก็ไม่มีใครเลิกกันด้วยดีหรอกค่ะเชื่อแม่แม่ก็ว่ามันก็ออกมามันก็คงเป็นข่าวแล้วมันก็เป็น timing มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้เขาแบบพูดแม่ก็คิดว่าแต่ว่าทุกคนแม่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรักษาเกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าเวลาเขาตอบเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วมันจะมีเรื่องอะไรดีๆตามมาไหมครับสำหรับวงการบันเทิงเพราะมีเรื่องหลายๆแหละช็อกหลายเรื่อ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช ถ้าเป็นในเรื่องของดีๆเลยนะคะแม่คิดว่า เอ่ยชื่อเลยขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างพีพีบิวกินเนี่ยยังถือว่าเป็นชายชายที่ยังไปด้วยกันได้อีกเยอะแล้วก็น้องพีพีเองเนี่ยดวงโดดมีโอกาสที่ดวงโดดแบบโดดที่ต่างประเทศเยอะมากๆในปลายปีนี้ยังจะเห็นน้องเนี่ยไป go inter มากยิ่งขึ้นอย่างของน้องใหม่ดาวิกาเองเนี่ยต่อจะให้แบบมีการแต่งงานอะไรก็แล้วแต่ดวงก็ยังถือว่ายังเป็นตัว top ยังเดินสายยังมีโอกาสได้ร่วมงานยัง go inter อยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญน้องเคยพูดว่าทำไมหนู go inter แม่บอกหนูจะ go inter ทำไมได้ go ไปฝั่งจีนอย่างเดียวแต่เดี๋ยวปีนี้ค่ะแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยดวงของน้องใหม่เนี่ยจะกลับมาดีขึ้นแล้วก็จะไปเป็นนางพญาฝั่งยุโรปฝั่งแบบอเมริกามากขึ้นแล้วจะมีอินเตอร์ต่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นดาราหลายๆคนแล้วก็มีน้องใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างคนอีกคนหนึ่งน่าจับตามองก็คือน้องอโปนะคะอโปเนี่ยคนอาจจะมองว่าน่าจับตามองอยู่แล้วแต่ว่าปลายปีนี้ต้นปีหน้าเขามีโอกาสที่จะโดดเด่นและมีโอกาสที่จะได้ sign contract ร่วมงานกับต่างประเทศอันนี้แม่ขอพูดตามพื้นดวงนะคะอย่ากดแม่นะคะก็คือโอปอมเอ้ย5อาโปนะคะ5 4 3 2ไปตัดอาโปมีโอกาสที่จะไปร่วมงานกับต่างประเทศและมีโอกาสจะไปอยู่ในสังกัดของต่างประเทศไปเลย นะต้องบอกอย่างนี้อันนี้คือต้องขออนุญาตพูดตามดวงเพราะมีดวงเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรุนแรงแล้วดังมากดังกว่าเดิมเพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนทำไป sign contract กับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เมื่อกี้พูดโอปอมาแล้ว
อปอแม่ลูกสาว เอาไหมอันนี้ขอพูดโดยสัตย์จริงเลยนะแม่นะคะเป็นคนที่ ดูดวงน้องโอปอมาตั้งแต่น้องประกวดเวทีแรกเลยนะคะตั้งแต่อายุ18และแม่เป็นคนว่าคนนี้จะได้แล้วแม่ก็มีโอกาสคุยกับพี่นักข่าวอยู่คนหนึ่งพี่แอนพูดเลยพี่แอนก็แบบคุยกันว่าคนนี้น้องคนนี้น่าจะต้องไปได้ไกลแล้วก็เคยดูดวงน้องแล้วปรากฏว่า น้องก็ไปได้ไกลจริงๆแล้วพอกลับมาปุ๊บเราก็โอ้ถ้าส่งคนนี้ไปยังไงมงแน่นอนแล้วพอมงเสร็จปุ๊บแล้วก็มีโอกาสที่จะมีงานต่อนะคะแล้วก็คนนี้จะเป็นนางงามคนแรกที่จะได้ร่วมงานกับทางฮอลลีวูดนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปแบบ go inter นะคะแบบ go inter แบบจริงๆคำว่าร่วมงานกับฮอลลีวูดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นไปเล่นหนังหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไปในฐานะของแบบ
แบรนด์
แบรนด์หรือไม่อาจจะไปร่วมงานอะไรบางอย่างแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้แบบ go inter มากๆแล้วคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวที่จะโกยเงินเข้าสู่ในวงการนางงามค่อนข้างเยอะค่ะ
แม่ค่ะไหนๆก็พูดถึงวงการนางงามแล้วค่ะหลังจากนี้
มีมาปกติแต่ว่าถ้าเป็นพวกแผ่นดินไหวอะไรก็แล้วแต่แม่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรแบบน่ากังวลซึนามิอะไรเงี้ยแม่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรถึงเบอร์นั้นนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็มีสมาธิมีสติกับตัวเองดีกว่าสำคัญที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะถ่ายรูปแม่